สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม และวันนี้ครับก็มาสักลายมือต้องขอบพระคุณนะ วันนี้รอบสองแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าจะต้องมีสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นลูกค้าอาจารย์ประจำแล้วก็ดูลายมือดูอะไร มีความเรียกว่าตรงไหมครับ
ตรงครับ
<laughs> ขอบพระคุณมาก
มีความตรงครับอาจารย์
ตรงมากอ่ะ
เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ครับ
ใช่ อาจารย์ก็จะ สวมหน้ากากทำความสะอาดถุงมือสิ่งต่างๆนะครับ เราจะมาปังๆกันคุณก็ขอบคุณเนาะกำไรหยกไปหาโภคทรัพย์ก็บูชาอาจารย์ด้วยขอบพระคุณเลย
ครับ
ให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญ
จะได้เฮงๆครับ
เฮงๆนะครับ มา อาจารย์จะต้องให้เฮงที่สุดเลยร่ำรวยมีความสุขความเจริญและที่สำคัญคนที่มาหาอาจารย์เนี่ยก็จะต้องเป็นคนดีด้วย เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์เจ้าแม่กวนอิมปางประทานพร
ครับ
เจ้าพ่อกวนอู แล้วก็เทพเจ้านาจานะครับ แล้วก็ฮกลกซิ่วนะเดี๋ยวอาจารย์ทำความสะอาดแล้วก็ท่องคาถาให้ปังๆ
ครับ
ให้กำไรหยกให้มีสิ่งต่างที่ดีนะครับ ทำความสะอาดจากลายมือก่อนครับ ของอาจารย์สีไม่ติดนานและไม่เน้นเจ็บ ไม่เน้นเจ็บไม่เอาเลย
ไม่เจ็บจริงครับ
เอาเป็นแค่เป็นการเช็ดใช้เครื่องสักก็จริงแต่เป็นแบบผิวๆ เอาคาถาเอาสิ่งที่ดีไป
ครับ
นะครับ อ่า
ลูบไหมครับอาจารย์
อ่านรูปเลยถูเลยเหมือนเดิมทุกอย่างครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วนะ
<laughs>
ครั้งที่สองแล้วนะครับอ่ะมาพนมมือนะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิยังมะมะคเตสิคเตสิกิงกรณาคเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิณเมตตาเป็นคาถาคนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นไปไหนเดินทางสิ่งต่างๆขอให้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีการเงินการทองมีโชคมีลาภมีชื่อเสียงโด่งดังคเตสิคเตสิกิงกรณาคเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันอันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมสาบตาวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดจบสิ้นกันไปหรือตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมมีความทุกข์มีความทรมานจะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขนและตัวเรายังช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมหมดความทุกข์หมดความทรมานให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราไปตลอดกาลนานเธอสาธุสาธุกำไรหยกมหาโภคทรัพย์กำไรหยกต่อเงินต่อทอง กำไรหยกน้ำเต้ากำไรหยกกังหันกังหันจะเป็นนำพาความสุขสิ่งต่างๆที่ดีของแชกงสิ่งต่างๆอาจารย์ไปอธิษฐานสิ่งที่ ดีทุกที่สถานที่แม้กระทั่งวัดมหาบุตรย่านาคพระโขนงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสิ่งต่างๆที่ดีนำโชคนำลาภนำความปลอดภัยแคล้วคลาดสิ่งต่างๆที่ดีและน้ำเต้ากักเก็บทรัพย์ให้มีแต่สิ่งที่ดีทรัพย์สินสิ่งต่างๆความเจริญรุ่งเรืองหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่ดีก็จะกักเก็บดูดสิ่งต่างที่ไม่ดีไม่ให้มีพยานอันตรายใดทั้งสิ้นและสามารถที่จะไปช่วยเหลือผู้คนได้อีกสาธุสาธุสาธุนะมันเป็นความเชื่อและความศรัทธาเป็นพลังของความรู้สึกที่เรามีสิ่งที่ดีนะอาจารย์จะ เริ่ม นะครับเริ่ม เขียนสักลายมือ โดยอัญเชิญครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเจ้าแม่กวนอิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าพ่อกวนอูเทพเจ้านาจาเทพเจ้านาจาเนี่ยเขาเรียกว่า บุคคลที่มีชีวิตที่แปลความหมายว่าซื่อสัตย์แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงชีวิตอาจจะเป็นยังไงมาต่อไปนี้จะได้ดีเนี่ยเทพเจ้านาตานาจานะ จะมีตามประวัติ นะ ขอมือข้างขวาก่อนอาจารย์จะเขียนเส้นที่ดีลงไปให้กับตัวเรา สีไม่ติดนานไม่เน้นเจ็บ เป็นเหมือนหลักความรู้สึกสิ่งต่างที่ดีเส้นแรกที่อาจารย์จะเขียนคือเส้นช่วยชีวิตเส้นคนอุปถัมภ์ เส้นตัวนี้ทำให้ตัวเราเนี่ยมีคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือเกื้อกูลไปถิ่นไหนไปถิ่นฐานใดก็มีแต่คนรักคนเมตตารวมถึงตัวเราเมตตารักผู้อื่นนะครับนี่คือเส้นช่วยชีวิตเส้นคนอุปถัมภ์ใครมีเส้นตัวนี้ส่วนใหญ่จะขยันขยันเอาความซื่อสัตย์เอาความอดทนเข้าแลกแล้วก็ทำให้มีคนรักและตัวเราเองก็สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกนะนะครับเส้น คนอุปถัมภ์เส้นช่วยชีวิต ต่อไปเส้นชีวิต เส้นชีวิตก็แปลความหมายว่ารากฐานต่อไปนี้อาจารย์เขียนโดยเส้นเดิมของเธอนี่แหละนะครับเส้นชีวิต ไปที่ไหนมีความหนักแน่นเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อกูลที่อยู่ที่นอนสิ่งต่างๆหลับสบายเดินทางไปไหนก็เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูตผีสิ่งต่างๆเมตตาเราเราช่วยเหลือเราปลดปล่อยเราไปไหนแล้วแต่บางทีคนเขาถูกขังถูกจองจำเราก็ไปปลดปล่อยช่วยเหลือเขาเส้นวาสนาอาจารย์เอาวาสนาเนินพระจันทร์ของเธอ เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์ก็เรียกว่าโชคดีดวงดีเดินทางตลอดชีพจรลงเท้าต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเส้นวาสนาจะเกิดเนินพระจันทร์เนี่ยเนินพระจันทร์ก็เรียกตัวแทนการเดินทาง อาจารย์เอาเส้นนี้ของเธอเขียนตามเลย นะครับเส้นวาสนาที่ดีจะยาวพุ่งขึ้นไปถึงโคนนิ้วกลางนั่นแปลความหมายว่าความฉลาดไหวพริบความเก่งในเรื่องของการเงินการทองหาเงินได้และก็เป็นผู้บริหารการเงินที่ดีช่วยเหลือผู้คนส่วนใหญ่คนที่มาหาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมอาจารย์จะให้เป็นบุคคลคนของประชาชนเพราะฉะนั้นก็แปลความหมายว่าหา ได้แบ่งปันช่วยเหลือแล้วก็ไม่มีวันหมดสิ้นนะครับเส้นเกียรติยศเส้นอาทิตย์เธอมีสองเส้นคู่อยู่แล้วเส้นอาทิตย์เขาเรียกเส้นความรับผิดชอบชื่อเสียงอาจารย์จะเขียนเส้นอาทิตย์จากตรงนะครับเว้นช่องไฟไว้นิดหนึ่งไม่ให้ติดกันไม่ให้ชนกันนั่นคือตัวแทนของการมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลเส้นอาทิตย์ก็เรียกเกียรติยศรักในนามสกุลและก็ช่วยเหลือเกื้อกูลทุกคนเป็นนายคนเส้นพุทธคำพูดการติดต่อเจรจาพูดคุยกับใครเส้นพุทธจะไปทางนิ้วก้อยนะเส้นพุทธคือวาทศิลป์สามเส้นตัวหลักวาสนาเกียรติยศพุทธจะทำให้เราพูดคุยติดต่อเจรจาซื้อขายสิ่งต่างๆหาเงินหาทองสติปัญญาความเจริญรุ่งเรืองทางด้านทรัพย์สินได้ดีนะเส้นต่อไปเส้นการเดินทางเดินทางไปไหนแล้วแต่ก็มีแต่สิ่งที่ดีเขารักเราเรารักเขาปลอดภัยสิ่งต่างๆเดินทางเส้นการเดินทางเส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์ก็การเดินทางแล้วต่อไปกากบาทกลางฝ่ามือสัมผัสที่หกครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะมีแต่สิ่งที่ดีแคล้วคลาดพยันอันตรายใดทั้งสิ้นเส้นชีวิตพุ่งขึ้นถึงนิ้วชี้เขาเรียกว่าพูดจริงทำจริงมีความจริงใจนะครับเส้นชีวิตพุ่งขึ้นถึงนิ้วชี้เส้นวงพฤหัสเธอก็มีอยู่แล้ววงพฤหัสเขาเรียกว่าความรู้ธรรมะสิ่งต่างๆเป็นผู้มีความรู้ความศึกษาและเป็นผู้ที่ใจดีใจบุญให้ลายพระศุกร์เส้นลายพระศุกร์ก็เรียกเส้นหัวใจซ้อนสองเส้นเส้นตัวนี้จะมีความหมายทางด้านคิดการใหญ่คิดอะไรแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่และมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลอยู่เสมอเส้นลายพระศุกร์ส่วนใหญ่เขาจะมีความโดดเด่นใครมีแล้วแต่จะมีความเป็นศิลปะเส้นลายพระศุกร์มันจะเป็นเส้นเหนือหัวใจนะครับนี่คืออยู่ในชุดใหญ่ที่อาจารย์ใส่ให้นะครับแล้วก็เส้นวีนัสสนุกสนานเฮฮาพูดคุยมีแฟนคลับมีสิ่งต่างๆที่ดีมีเส้นวีนัสพูดคุยอะไรต่างๆก็จะมีแต่สิ่งที่ดีชุดใหญ่อ้าวให้กล้องดูซิชุดใหญ่ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะเอาเส้นที่มีความหมายดีๆใส่ลงไปมา
ครับ
ข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายเธอเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนเส้นวาสนาให้ใหม่มันก็ให้ยาวพ้นนะเธอนี่ข้างซ้ายเนี่ยกากบาทก็มาอยู่นี้ด้วยเนาะนะมีสิ่งที่ดีอาจารย์จะเขียนให้ใหม่นะครับให้ตรงกับเนื้อเรื่องเส้นตัวนี้นะครับเส้นพุธอาจารย์เขียนตรงนี้ให้ยาวพุธยาวมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่ข้อมือไปถึงนิ้วก้อยพุธคือเจรจาสื่อสารพูดคุยติดต่อเหมือนณจันงังเลยนะครับใครพูดคุยกับเราเราสามารถมีคำพูดที่ดีทำให้เขาซื้อทำให้เขาสนับสนุนทำให้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลสิ่งต่างๆเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด ทำได้ดีพูดได้ดีเส้นวาสนานะครับของเธอก็มีเกิดเหมือนกันเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้ใหม่ยาวพุ่งไปถึงโคนนิ้วกลางเลยนะครับแล้วก็เส้นเกียรติยศอาจารย์ก็จะเขียนให้ใหม่นะครับเส้นเกียรติยศนี่คือเส้นชื่อเสียงยาวตั้งแต่นะครับต้นไปถึงนิ้วนางเกียรติยศชื่อเสียงความประสบความสำเร็จเจอผู้หลักผู้ใหญ่การเจอเส้นพวกนี้ก็คือเราเจออะไรยังไงชีวิตเป็นยังไงนะครับใส่ลงไปเส้นอาทิตย์ยาวไปถึงนิ้วนางเส้นวาสนาอาจารย์เขียนให้ใหม่ยาวตั้งแต่ข้อมือนะครับพุ่งไปถึงโคนนิ้วกลางการเงินการทองทรัพย์สินความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จเจอเศรษฐีเศรษฐีช่วยเหลือเราเราเจอทุกคนเราแบ่งปันเรานำเงินสิ่งต่างๆที่ได้มาแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลรวมถึงมีโชคมีลาภดวงดีประสบความสำเร็จเส้นวาสนาที่ดีได้มารู้จักบริหารเส้นชีวิตนะครับอาจารย์ก็จะเขียนให้ดีนะครับเธอเป็นดวงเดินทางดวงชีพจรลงเท้าปลอดภัยไปไหนมีแต่มิตรที่ดีและมีสติปัญญาและที่สำคัญจิตเธอสงบจิตเธอเป็น The Star The Star ก็แปลความหมายความร่มเย็นเป็นสุขมีความผาสุกเส้นชีวิตเป็นหลักที่ดีอาจารย์ใช้คาถาใช้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์แล้วก็ความศรัทธาความเชื่อของคนที่เข้ามาถ้าเขาเชื่อเขาศรัทธาเขามีความรู้สึกสิ่งที่ดีตรงนี้มันเป็นขวัญกำลังใจแรงบันดาลจิตใจเส้นชีวิตเส้นช่วยชีวิตหรือเส้นคนอุปถัมภ์ขนานคู่กับเส้นชีวิตเกื้อกูลประสบความสำเร็จข้างซ้ายข้างขวาก็คือมีคนอุปถัมภ์เป็นผู้หญิงข้างซ้ายข้างขวาก็คือมีคนอุปถัมภ์เป็นผู้ชายนะครับมีสิ่งที่ดีคนที่มาเนี่ยใจเขาศรัทธาพอเขาได้เขียนสักหรือตรงนี้ไปเนี่ยของอาจารย์สีไม่ติดนานจิตของเขามีความสุขเนี่ยมีพลังเส้นการเดินทางเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยมีสิ่งที่ดีนะครับการเดินทางมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือสัมผัสที่หกลางสังหรณ์คาดเดาเหตุการณ์ได้แม่นยำเราก็ใส่เส้นที่มีความหมายดีๆเนี่ยลงไปแล้วก็พูดแล้วก็ตามวิชาความรู้เส้นลายพระศุกร์เส้นคิดการใหญ่คิดแล้วเป็นจริงประสบความสำเร็จมีสิ่งที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ทุกชนชั้นช่วยเหลือนะครับเส้นวีนัสพูดคุยเธอเนี่ยมีเส้นวีนัสเนี่ยนะแต่มันเป็นลักษณะโค้งแบบมันไม่โค้งแบบหมดซึ่งมันจะแปลความหมายว่าดวงเหล่านี้ก็จะเป็นคนที่แบบรักอิสระนะครับแต่วันนี้อาจารย์เขียนให้โค้งสวยพูดคุยสนุกสนานเฮฮาคือเธอเนี่ยเป็นคนที่แบบบางครั้งก็จะรักอิสระแบบเลือกเอาความสบายเอาความสุขมาก่อนแต่วันนี้เขียนให้สวยมีสนุกมีเฮฮามีทุกอย่างอ่ะเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เรียบแหม เป็นชีวิตพุ่งขึ้นถึงนิ้วชี้ แล้วก็วงพฤหัส อ่าวงพฤหัสครูบาอาจารย์ เรียนอะไรก็เป็นครูเขา มีสิ่งที่ดี มีศาสนา มีทุกๆศาสนา มีคนรัก แล้วเราก็สามารถสอนเขาเป็นวิชาธรรมนี้ได้ เสร็จเรียบร้อย อ่าฮะสองฝ่ามือเลย โชว์เฮงๆนะจ๊ะ มาถ่ายภาพนิ่งกัน ว่าอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมสักให้นะครับ เดี๋ยวมาถ่ายภาพนิ่งกัน อ่า อ่า โชว์นี้เรา จ้ะ ก็ โอเค เรียบร้อย ขอบพระคุณมาก ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีตลอดไปนะจ๊ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ